แล้วก็ วันนี้ผู้ร้องก็คือคุณธีรยุทธสุวรรณเกษร ทนายความอิสระ วันนี้หลังจากที่ ได้ ไปฟังคำตัดสินของศาลเสร็จแล้วก็ กลับบ้านเลย ไม่ได้สัมภาษณ์สื่ออะไรแต่บอกเอาไว้ก่อนว่า
ใช่
ขอเวลากลับไปอ่านคำวินิจฉัยของศาลสักหนึ่งคืนนะฮะ ขอกลับไปอ่านทำความเข้าใจ นะครับ ขอกลับไปทบทวนคำวินิจฉัยของศาลก่อนที่จะพิจารณาว่าจะดำเนินการใดๆต่อไปนะฮะ ผมยังมีคำร้องอีกฉบับ ที่ได้ยื่นไว้ต่อกกต.เกี่ยวกับนโยบายในคดีนี้และกกต.เคยมีคำวินิจฉัยออกมาแล้วว่า นโยบายเนี่ยเป็นไปตามกฎหมาย นะครับ แต่เมื่อมีคำวินิจฉัยของศาลออกมาในวันนี้จึงทำให้ข้อเท็จจริงของกกต.ที่เคย มีความเห็นวินิจฉัยนั้นคลาดเคลื่อนไป นะคุณคุณธีรยุทธ์บอกว่าเขาเคยยื่นเรื่องกับกกต.แล้วกกต.บอกว่าสิ่งที่พรรคนั้นทำเนี่ยเป็นไปตามกฎหมาย
อืม
เห็นไหมเป็นไปตามกฎหมายแต่วันนี้ศาลตัดสินมันไม่ได้เป็นไปตามกฎหมาย ฉะนั้นข้อเท็จจริงที่กกต.เคยวินิจฉัยไว้ตัดสินไว้มันคลาดเคลื่อน นี่ฮะ
นี่แล้วก็ยังไม่หมดนะครับเพราะว่าเอ่อถ้าหากว่าคุณธีรยุทธจะไปที่กกต.ก็มีอีกคนหนึ่งเหมือนกัน คุณเรืองไกรลีกิจวัฒนะ บอกว่าพรุ่งนี้วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สิบโมงนะครับจะไปที่คณะกรรมการการเลือกตั้งเพื่อยื่นยุบพรรคก้าวไกล เพราะว่าก่อนหน้านี้เคยไปยื่นร้องกกต.ให้ยุบก้าวไกลมาแล้วสองรอบก็คือสามเมษายนกับสามสิบมิถุนายนปีที่แล้วกรณีที่ก้าวไกลแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสองแต่ตอนนั้นเนี่ยกกต.บอกว่าไม่เข้าเงื่อนไข ดำเนินการไม่ได้นะแต่ว่าล่าสุดพอมีคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญออกมาแล้วซึ่งชัดเจนว่าการแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสองของก้าวไกลเข้าข่ายล้มล้างการปกครอง
อืม
นี่นะฉะนั้นจึงถือว่าเข้าเงื่อนไขตามมาตราเก้าสิบสอง ของพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมือง เรื่องการกระทำล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ที่กกต.จะต้องรับเรื่องไปพิจารณายุบพรรคก้าวไกลนี่นะ ก็จะขอให้กกต.รีบไต่สวนเรื่องนี้โดยเร็ว
อ่า
นะฮะ จริงๆแล้วเนี่ยคุณเรืองไกรเอาไปยื่นพรุ่งนี้แน่แต่ว่า
อืม
ในความเห็นบางท่านเนี่ยอาจจะมองว่าความจริงไม่ต้องยื่นแล้วก็ได้ เพราะกกต.คุณก็ฟังศาลรัฐธรรมนูญ
เออใช่
คุณก็เห็นอยู่แล้ว
ใช่
ว่าคำวินิจฉัยเป็นยังไง
อ่า
ฉะนั้นเนี่ยคุณต้องทำหน้าที่ต่อไป
ถูกต้อง
ด้วยการยื่นเรื่องไปที่ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณายุบพรรคก้าวไกล
ใช่ เพราะคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญนั้นผูกพันทุกองค์กร
ใช่
นะครับแต่คุณเรืองแต่คุณเรืองไกรก็จะไปยื่น
อ่า
ซึ่งวันนี้คำตัดสินของศาลเนี่ยเอ่อคือได้แค่สั่งให้ผู้ถูกร้องทั้งสองนั้นหยุดการกระทำทุกอย่างที่ไปแตะต้องมาตราหนึ่ง
ใช่
หนึ่งสอง
ใช่
นะเพราะว่าเข้าข่ายล้มล้างการปกครองแค่นั้นนะฮะแต่มันเป็นศาลตั้งต้นไง
อ่า อืม
มันเป็นการเปิดช่องให้ใครต่อใครไปร้องได้
อ่า
แล้วก็เป็นการกระตุ้นให้กกต.คุณก็ต้องทำแล้ว
ใช่
นะคุณก็ต้องทำไปสู่ให้ผู้ถูกร้องนะ โดยเฉพาะผู้ถูกร้องที่สองก็จะถูกยุบพรรคนะครับผู้ถูกร้องที่หนึ่งก็มีสิทธิ์ที่จะโดนยื่นในเรื่องของจริยธรรม
อืม
ใช่ไหมฮะ นี่คือทั้งตัวบุคคลและก็ตัวพรรค ก็จะโดน
นี่นะฮะซึ่งเอ่อท่านผู้ชมครับพอศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยออกมาแบบนี้แล้วเนี่ยแล้วก็อย่างที่บอกไปสั่งให้ยุติการกระทำฉะนั้นช่องทางในการยื่นร้องเนี่ย เอ่อนอกจากกกต.แล้วเนี่ยมันมีอีกช่องทางหนึ่งเดี๋ยวท่านผู้ชมลองดูกราฟิกประกอบไปด้วยนะฮะ
อ่า
นี่เอาขึ้นมาเต็มๆนี่ฮะ ทางซ้ายเนี่ยเป็นทางที่หนึ่งซึ่งพรุ่งนี้เกิดขึ้นแน่โดยคุณเรืองไกร จะไปที่กกต.ให้พิจารณาตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองมาตรา เก้าสิบสอง นี่นะฮะซึ่งกกต.จะต้องส่งให้ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณายุบพรรค
อืม
นี่นะฮะยุบพรรค
ด้านซ้ายใช่ไหมฮะ
ใช่
กกต.ไม่ทำก็ผู้ถูกผู้มีผู้ร้องไปทำก็ได้อย่างคุณเรืองไกรไปทำก็ได้
ใช่
ใช่ไหมฮะ
ใช่
อ่า
แล้วก็ช่องทางที่สองไปยื่นให้กับปปช.พิจารณาจริยธรรมร้ายแรงนี่นะฮะตามมาตรานี้สองหนึ่งเก้ากับสองสามห้า ซึ่งพอยื่นปปช.แล้วปปช.จะต้องส่งศาลฎีกา โทษสูงสุดก็คือตัดสิทธิ์ ทางการเมืองตลอดชีวิต
อืมอืม
นี่ จะเป็นแบบนี้นี่นะฮะ ตัดสิทธิ์ทางการเมืองตลอดชีวิตถ้าอันนี้หมายถึงช่องทางของ เอ่อปปช.นะฮะตามมาตราสองร้อยสามสิบห้า
ใช่
มาตราสองร้อยสามสิบห้าเขาเขียนไว้ว่ายังไง ในกรณีที่ศาลฎีกาหรือศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง มีคำพิพากษาออกมาว่า ผู้ถูกกล่าวหามีพฤติการหรือการกระทำความผิดตามที่ถูกกล่าวหา ให้ผู้ต้องคำพิพากษานั้นพ้นจากตำแหน่งนับ นับตั้งแต่วันที่หยุดปฏิบัติหน้าที่ และให้เพิกถอนสิทธิ์สมัครรับเลือกตั้งของผู้นั้น และจะเพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้ง มีกำหนดเวลาไม่เกินสิบปีด้วยหรือไม่ก็ได้ ผู้ใดถูกเพิกถอนสิทธิ์สมัครรับเลือกตั้ง ไม่ว่าจะกรณีใดผู้นั้นไม่มีสิทธิ์ลงสมัครรับเลือกตั้งหรือสมัครรับเลือกเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสมาชิกวุฒิสภาสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นตลอดไปและไม่มีสิทธิ์ดำรงตำแหน่งทางการเมืองใดๆนี่เห็นไหมฮะคือคุณจะโดนทั้งเป็นผู้เอ่อเป็นผู้ลงสมัครรับเลือกตั้ง
อืม
แล้วก็เป็นผู้เลือกตั้งคือเพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้งเนี่ยหมายถึงว่าคุณไปหย่อนบัตรทำอะไรไม่ได้นะฮะไม่เกินสิบปีอันนี้ก็ว่ากันไปแต่ที่หนักก็คือเพิกถอนสิทธิ์สมัครรับเลือกตั้ง
อืมอืม อืม
ซึ่งไม่รู้ว่านานเท่าไหร่นะ
อืม
หรือจะตลอดไป
ก็ได้
ก็ได้
ตลอดชีวิตก็ได้นะฮะสิบปีก็ได้นะครับอันเนี้ยบัญญัติเอาไว้ใน
ใช่
รัฐธรรมนูญปีหกสิบมาตราสองหนึ่งเก้านะครับเป็นเรื่องของมาตรฐานจริยธรรม
อ่า
ที่ศาลรัฐธรรมนูญเป็นผู้กำหนดให้องค์กรต่างๆปฏิบัติ ตามในพระราชบัญญัติมาตรฐานทางจริยธรรม มีหมวดสำคัญก็คือข้อห้าท่านผู้ชมฮะต้องยึดมั่นและทำรงไว้ซึ่งการปกครอง ระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยและก็หกต่อเนื่องเลยนะครับต้องพิทักษ์รักษาไว้ซึ่งสถาบันพระมหากษัตริย์เอกราชอธิปไตยบูรพาแห่งอาณาเขตและเขตที่ประเทศไทยมีสิทธิอธิปไตยเกียรติภูมิและผลประโยชน์ของชาติและความมั่นคงของรัฐและความสงบเรียบร้อยของประชาชนข้อห้าข้อหกนี้ผู้ถูกร้องที่หนึ่งตัวบุคคลคือพิธาเนี่ยก็ตายแล้วฮะ
อืม
เห็นไหมฮะ ก็กำหนดเอาไว้แล้วในมาตราสองหนึ่งเก้าต้องยึดมั่นในระบอบการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขและคุณต้องพิทักษ์รักษาไว้ซึ่งสถาบันพระมหากษัตริย์แต่การที่คุณจะไปแก้มาตราหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยมันไม่ใช่
อ่า
ฉะนั้นถ้าคุณโดนข้อนี้นะฮะก็เหมือนกับ เรื่องของการฝ่าฝืนจริยธรรมร้ายแรงนะครับที่ผ่านมามีโดนไปแล้วสี่คนในระยะหลังนะฮะเริ่มตั้งแต่ปารีณาไกรคุปนะครับโดนจริยธรรม ตัดสิทธิ์สมัครรับเลือกตั้งตัดสิทธิ์สมัครเลือกตั้งตลอดชีวิตและเพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้งเป็นเวลาสิบปีนะครับ กนกวรรณวิลาวัลย์อดีตรัฐมนตรีช่วยศึกษา นะครับ ก็โดนเมื่อกุมภาพันธ์ปีที่แล้ว ตัดสิทธิ์รับสมัครเลือกตั้งตลอดชีวิตเพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้งสิบปี นะครับไม่มีสิทธิ์ดำรงตำแหน่งทางการเมืองใดๆจากกรณีลุกป่านะครับรายที่สามธนิการ พรพงษาโรจน์อดีตสสพรรคพลังประชารัฐ ศาลฎีกาตัดสิทธิ์สมัครรับเลือกตั้งตลอดชีวิตเพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้งสิบปีไม่มีสิทธิ์ดำรงตำแหน่งทางการเมืองใดๆจากเรื่องเสียบบัตรลงคะแนนแทนกัน แล้วก็รายล่าสุดพนิกาวานิช นะครับ คนนี้ศาลตัดสิทธิ์สมัครรับเลือกตั้งตลอดชีวิตไม่มีสิทธิ์ดำรงตำแหน่งทางการเมืองใดๆกรณีไปโพสต์ภาพข้อความลง เฟซบุ๊ก กล่าวถึงสถาบันพระมหากษัตริย์ในแง่ร้าย
อืม
เห็นไหมฮะนี่ อันนี้โดนมาตรฐานทางจริยธรรมร้ายแรงทั้งสิ้น
ใช่
นะไม่มีสิทธิ์ แจ้งเกิดทางการเมืองอีกแล้ว
จบแล้ว
ตลอดชีวิต
อืม
นะบางรายไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้ใช่ไหม
อ่า ก็แค่ไปหย่อนบัตรไปกาเท่านั้นเอง
ใช่ เห็นไหมท่านผู้ชมฮะ นี่ อันนี้เป็นเป็นศาลตั้งต้นวันนี้
ศาลตั้งต้นของวันนี้
จากนี้ไปก็เตรียมตัว
นะ
นะเตรียมตัว แล้วก็จะจะสูญพันธุ์อย่างที่คุณณฐพรโตประยูรบอกไว้หรือไม่นะครับก็คงจะได้เห็นกันในไม่ช้า